พาลูกเที่ยวญี่ปุ่นด้วยตัวเอง 9 วัน 8 คืน EP 2
ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ญี่ปุ่นวันที่2นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่อุโมงค์เมเปิ้ล
ใช่แล้วค่ะ วันนี้เรามาอุโมงค์เมเปิลกันตอนเช้าเลยนะคะ เมื่อคืนนะคะเรากะว่าจะแวะอุโมงค์เมเปิลตอนกลางคืนที่เขามีการจัดแสดง light up ด้วย แต่ว่าคนเยอะมากๆเลยเราหาที่จอดรถไม่ได้นะคะ เราก็เลยไม่ได้แวะมาเก็บภาพตอนกลางคืนที่เขาเปิดไฟนะคะ เราก็เลยมาเก็บภาพในตอนเช้าแทน แล้วก็วันนี้ท้องฟ้ายังสดใสเหมือนเดิมเลยค่ะ ส่วนใบไม้นะคะก็เปลี่ยนสีแล้วนะคะ ประมาณ 60-70% เลยค่ะ ก็จะได้เห็นสีแดงๆแบบนี้นะคะ สวยสดงดงาม เนื่องจากปีนี้นะคะ ญี่ปุ่นหนาวช้ากว่าปกติค่ะ ใบไม้ก็เลยจะเปลี่ยนสีช้านะคะ เพราะว่าปกตินะคะ ช่วงนี้เนี่ยถ้าตามฤดูกาลปกติเนี่ยก็จะสีค่อนข้างจะแดงเข้มเยอะมากๆแล้วนะคะ รวมถึงบางทีอาจจะถึงขั้นร่วงกันไปเยอะเลยทีเดียว แต่ในอุโมงค์เมเปิลตรงนี้ค่ะ เราจะเห็นว่ายังมีสีเขียวค่อนข้างเยอะอยู่เลย มาช่วงเช้าก็ดีอีกแบบหนึ่งนะคะ คนไม่ค่อยเยอะค่ะ เดินกันไม่ค่อยเบียดนะคะ จากที่เราเห็นตอนเย็นเราขับรถผ่าน คนนี่จะแน่นถนนเลยค่ะ ก็อาจจะหามุมถ่ายรูปยากนิดนึง หม่ามีว่ามาตอนเช้าก็ดีไปอีกแบบนึงค่ะ
อยู่นี่อยู่นะยิ้มหวานหน่อย โอ้ยหนาวไหมอ่ะ
มันมีอุ้มลายจี
ได้แล้ว
ระหว่างที่รอป๊าป๊าขับรถมารับนะคะ ยูนิยูนะก็ได้ซื้อสตรอเบอรี่ข้างทางด้วยค่ะ แน่นอนนะคะว่ามาถึงญี่ปุ่นทั้งทีจะพลาดสตรอเบอรี่ญี่ปุ่นที่หวานกรอบอร่อยแบบนี้ได้ยังไง เสียดายที่มาญี่ปุ่นครั้งนี้นะคะ เราไม่ได้ไปเก็บสตรอเบอรี่กันเพราะว่าช่วงที่เรามาเนี่ยยังไม่ใช่หน้าเก็บเกี่ยวสตรอเบอรี่เท่าไหร่นะคะ
ว้าว อร่อยไหมคะยัมมี่เปล่า
อร่อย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 ไหม ยัมมี่ ไหนดูยูนะด้วยสิ
โอ้ตรงนี้ก็จะมี
ชนกันชนกัน
ตุ้ม ตุ้ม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 
โอเค กินต่อ
โปรแกรมถัดไปก็คือหมู่บ้าน oshinohakkai หรือว่าที่คนไทยเรียกว่าหมู่บ้านน้ำใสนั่นเอง
นี่ค่ะหมู่บ้านน้ำใสค่ะ น้ำใสกริ้ง ใสกิ้ง เห็นข้างล่างเป็นอย่างนี้เลย ใสมากจริงๆ โอ้ น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาไง <laughs> โอ้ นี่คือความใสของหมู่บ้านน้ำใสนะคะ
หมู่บ้านน้ำใสถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะ ที่คนที่อยากจะถ่ายรูปกับวิวภูเขาไฟฟูจิมักจะมาที่นี่กัน เพราะว่าหมู่บ้านนี้จะมีมุมที่เห็นภูเขาไฟฟูจิได้อย่างชัดเจน นอกจากวิวภูเขาไฟฟูจิที่เห็นชัดแล้วนะคะ ไฮไลท์ของที่นี่ก็คือน้ำที่ใสมากๆนั่นเองค่ะ แล้วก็เขามีถึงทั้งหมด 8 บ่อด้วยกันนะคะ บ่อที่ลึกที่สุดเนี่ยลึกถึง 8 เมตรนะคะ แต่ก็ยังเห็นว่าใสมากๆจนถึงก้นบ่อเลยทีเดียว เขาว่ากันว่าน้ำที่ใสนี้นะคะ เป็นน้ำที่จากภูเขาไฟฟูจิที่ละลายในช่วงหน้าร้อนค่ะ แล้วก็มันทะลุผ่านหินลาวานะคะ ที่เป็นรูพุนเล็กๆ แล้วก็รวมกับแร่ธาตุต่างๆ ทำให้น้ำมีความใสมากๆเลยค่ะ นอกจากนี้ยังมีความเชื่อว่าถ้าเราได้ดื่มหรือได้กินนะคะ ก็จะมีความศักดิ์สิทธิ์ด้วย ซึ่งในหมู่บ้านนะคะ เขาก็จะมีจุดที่ให้เราดื่มน้ำแล้วก็สามารถนำขวดน้ำมากรอกน้ำกลับไปได้ และที่นี่นะคะยังเป็นแหล่งรวมของฝากของที่ระลึกที่หลากหลายแล้วก็อร่อยมากๆค่ะ โดยจุดเด่นนะคะเขาก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากชาวบ้านนะคะ อย่างพวกผักหรือผลไม้ดอง ซึ่งยายนางนะคะก็ enjoy กับสินค้ามากมายเลยค่ะ ตั้งแต่ทางเข้าหมู่บ้านนะคะ ก็ซื้อไปทั้งมันเผา แล้วพอเข้ามาในหมู่บ้านนะคะ ได้ชิมของฝากนะคะ ก็สนใจติดไม้ติดมือมาเพียบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซูกินี่ดอง เห็ดดอง ถั่วแดง แล้วก็เกาลัดค่ะ
อันนี้คือบ่อน้ำใสนะคะ ที่
ลึกที่สุด
ลึกประมาณ
8 เมตร
8 เมตรค่ะ จะมองลึกลงไปเห็นเหรียญข้างล่างเลยนะคะ
<laughs> แต่เขาบอกห้ามโยนเหรียญนะใครมาที่นี่ก็อย่าโยนเหรียญน
แต่
ข้างล่างเหรียญเต็มเลย
ะ
ค่ะ
แต่ข้างล่างเห็นเหรียญเต็มเลยแต่ว่าอย่าโยนกันละกัน แต่น้ำใสมากคือเห็นปลาเลยทุกคนดูดิ
เห็นพื้นล่างเลยค่ะ
ลึก8 เมตร แต่ว่าคือด้วยความใสของน้ำนะ คือเห็นแบบนี้เลยอ่ะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นน้ำที่มาจากภูเขาไฟฟูจิใช่ป่ะ
อันนี้เป็นน้ำแร่นะคะเจนางจะกินน้ำแร่ภูเขาฟูจิค่ะ
ล้างมือล้างหน้า เย็น <laughs>
เย็นเย็นเหมือนประมาณแช่ตู้เย็นบ้านเราเลยค่ะ
มีสีมีกลิ่นอะไรไง มีกลิ่นมีอะไรไหม
ไม่มีค่ะ เพราะ ไม่มีค่ะ มันเย็นค่ะ
เห็นไหมคะว่าของกินเยอะมากจริงๆค่ะ เด็กๆกินกันไม่หยุดปากเลยทีเดียว
องุ่นอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
มันเป็นยังไง
อายุโอ้ที่โอ้ป๊าป๊ามองใหญ่เลยป๊าป๊า
มันสวีทหรือเปล่า
เปรี้ยว
มันเปรี้ยว <laughs> มันไม่หวานเหรอลูก
ค่อยๆนะลูกค่อยๆกัดครึ่งหนึ่ง ยูน้ำบอกมามิสิว่ารสชาติเป็นยังไง
ว้าว มันหวานไหม
มันกรอบไหมคะ มันกรอบไหมคะ
มันกรุบกรุบ อันนี้เป็นฟิลวิวฟูจิซังที่หมู่บ้านน้ำใสนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็จะมีเมฆข้างหลังนิดนึงนะคะ ถึงบอกว่าแต่ว่าฟ้าก็คือยังถือว่าเปิดเนาะ ก็คือเรามาก็ถือว่าโชคดีทั้ง2วันนะคะตอนนี้ นี่ มีเมฆนิดนึงนะ
จากนั้นเราก็จะพาเด็กๆไปนั่งคาบาบัสค่ะ เป็นรถสะเทินน้ำสะเทินบก ที่จะพาเด็กๆไปลุยที่ทะเลสาบยามานากะ จริงๆเราจองไปล่วงหน้าแล้วนะคะ แต่เนื่องจากมีอุบัติเหตุนะคะที่เครื่องยนต์ขัดข้องค่ะทำให้วันนั้นปิดทำการ ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ส่งเมลมาแจ้งเราเมื่อ 2 วันก่อนนะคะ แต่ว่าป๊าป๊าไม่ได้ดูเมลเลยก็เลยไม่ทราบ เราก็เลยขับรถกันมาเกอร์เลยค่ะ แต่ก็ได้ลงไปเดินเล่นที่ทะเลสาบนะคะ แล้วก็มีวิวของภูเขาไฟฟูจิอีกเหมือนเคยค่ะ
ที่บริเวณทะเลสาบลมค่อนข้างแรง อากาศตรงนี้จะหนาวมากๆเลยนะคะ
ก็จะมีพี่ๆหงส์มาอยู่บริเวณหน้าหาดด้วย เขาก็จะมีอาหารขายด้วยค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ไม่ได้ plan ไว้แต่ได้มาเจอนะคะ ก็ถือว่าโชคดีมากๆเลย
หลังจากนั้นเราก็ขับรถไปอีก 30 นาทีนะคะ ก็จะเป็นจุดถ่ายรูปรถไฟชินคันเซ็นกับภูเขาไฟฟูจิค่ะ ที่บริเวณจุดนี้มามีไม่รู้ว่าตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ เจอจากคนที่รีวิวมานะคะ เขาให้พิกัดมาเราก็ปักหมุดมาตามพิกัดเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พอมาถึงเราก็ใช้เวลาในการรอรถไฟไม่กี่นาทีนะคะ ประมาณ 4-5 นาทีรถไฟก็มาแล้วค่ะ แล้วโชคดีมากๆเลยที่จังหวะที่รถไฟมานะคะ ก็มา 2 คันติดกันสวนกันพอดีเลยค่ะหม่ามีก็เลยได้รูปมาเป็นประมาณนี้นะคะ
และถ้าใครที่อยากได้รูปรถไฟกับภูเขาไฟฟูจิแบบนี้นะคะ ก็ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะรถไฟนะคะผ่านบ่อยมากๆ ไม่ต้องรอนานให้ลุ้นเลยค่ะ จุดต่อไปค่ะก็คือไร่ชา Obuchisasaba เป็นไร่ชาที่มีวิวภูเขาไฟฟูจิที่เห็นได้อย่างชัดมาก เรามาก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดิน 10 นาทีนะคะ ก็เลยได้ทันเห็นภูเขาไฟฟูจิที่มีสีเหลืองทองอร่ามแบบนี้สวยมากๆจริงๆค่ะ
เนื่องจากช่วงนี้เป็นฤดูหนาวนะคะ พระอาทิตย์ที่ญี่ปุ่นจะตกเร็วมากๆเลย อย่างวันนี้เนี่ยจะตกอยู่ที่ตอนประมาณ 4:35 นาทีนะคะ ถ้าเรามาช้ากว่านี้สัก 10 นาทีนะคะ เราก็จะไม่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้เลยนะคะทุกคน เพราะท้องฟ้าจะมืดทันที ก็จะกลายเป็นไร่ชาธรรมดาธรรมดาไปเลยค่ะ แต่ที่น่าเสียดายอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่นี่เขาบอกว่าไอศครีมชาเขียวอร่อยมากเลย แต่เรามานะคะก็ร้านค้าปิดกันหมดแล้วค่ะ ก็เลยไม่ได้ชิมเลยค่ะ
มื้อเย็นนะคะ เราก็มาทานซูชิกันค่ะ นี่ไง ของใครมาเนี่ย อุ๊ย นี่ อาหารเรามาแล้ว
อ่ะ
อันนี้ข้าวเหนียว นู่นหาโชยุมาให้น้อง
โชยุไม่รู้อันไหนอ่ะ แต่ว่าชิมอยู่
อันเนี้ยที่ลองชาแต่ว่าเลยเอามานี่
คนละอันนะ อุ้ยอุ๊ยหล่นไปแล้วหนึ่งอัน ไม่เป็นไร
หนูไม่รู้มันเข้มข้นแค่ไหนนะลองชิมดูก่อน
คนละ คนละอันเดี๋ยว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 
มาแล้วของเราปะน่าจะใช่นะ นี่
คืออะไร เอาปลาด้วยไหมเอาปลาแซลมอนได้ไหม ฮะ
ส่วนที่พักคืนที่2นะคะ เรานอนที่ AB Hotel Fuji ค่ะ โรงแรมนี้นะคะก็แบงค์เทา3ใบมีทอนนะคะ ห้องกว้างขวางมากนะคะ แยกสัดส่วนชัดเจนระหว่างห้องนอน ห้องน้ำและห้องอาบน้ำนะคะ รวมถึงยังมีมุมโซฟาอีกด้วยค่ะ
นอนโซฟาเลยปะ อ้าว <laughs> ได้สังงั้น
อ่า ปังก็เปล่า